ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลงภาพคู่นายณภัทรแฟนคลับโฟกัสภาพสุดท้ายถึงกับทำอึ้ง ตั้งแต่ที่เปลี่ยนสถานะจากเพื่อนมาเป็นแฟน หลายคนก็มักจะได้เห็นนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และพระเอกหนุ่มนายณภัทรโชว์โมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ทำเอาคนโสดอิจฉาไปตามๆกัน ล่าสุดทางด้านสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็ได้โพสต์รูปที่ถ่ายรูปคู่กับหนุ่มนายณภัทร ซึ่งงานนี้แฟนคลับก็พากันโฟกัสที่รูปสุดท้าย ที่เห็นว่าทั้งสองคนจับมือกัน ความหวานเกินต้านทำเอาแฟนคลับยิ้มตาม งานนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีคนในวงการบันเทิง และชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายอาทิ ปันปันสุทัตตา น่ารัก เจี๊ยบพิจิตตา โซคัส นนท์อินทนนท์ รูปสามจับมือถือแขนแงะ งุ้ยงุ้ย มาย รภัสรัน อรุมเจาะ และคอมเมนต์ของแฟนคลับอีกมากมาย